สวัสดีครับ พบกับมุมมองทองคำประจำวันไปกับ Sage Trading Club นะครับ วันนี้วิเคราะห์การประจำวันที่ 5 พฤษภาเนาะเวลาอัดก็ประมาณทุ่ม 20 นะครับ เรามาดูกันใน Time Frame Week เนี่ยเขาบอกว่า อะไรนะครับ ใน Time Frame Week week ที่แล้วเนี่ยปิด Engulfing แท่ง Long Leg Doji นะครับ ก็ก้ำกึ่งเพราะว่าไม่สามารถปิด low ต่ำแท่งเขียวได้นะครับ เนาะปิดยืนต่ำทั้งเนื้อทั้งไส้เลยก็แปลว่าจริงๆแล้ว ก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ หรือถ้าจะกลับสมบูรณ์เนี่ยต้องรอสัปดาห์นี้เพื่อ confirm นะครับ ก็คือสัปดาห์นี้ต้องปิดแดงต่ำ low เดิมนะครับ ต่ำ low ของสัปดาห์ที่แล้ว ก็จะเป็นการ confirm ลงเหมือนกัน ทีนี้เขาเด้งได้ไหนเขาเด้งได้เยอะเลยนะครับ ถ้าดู สวิงชุดนี้เนี่ย ตี Fibo ขึ้นมานะ โดยปกติไอ้แท่งลักษณะการกลับตัวเนี่ยผมว่า rebound ประมาณ 50%เนี่ยจะเป็นจุดแนวต้านสำคัญนะครับ ก็คืออยากจะกลับตัวก็มักจะมีแรงซื้ออีกครั้งหนึ่งขึ้นไป ถ้าไม่พ้น 50 เนี่ยมีโอกาสลงต่อนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูตามรูปนี้เราจะเห็นว่าการ rebound 50%เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3352 นะครับ อยู่อันนี้เนาะ 3352 เป็นประมาณ high ของสัปดาห์ที่แล้วด้วย แล้วก็ด้านบนเป็น supply day เดี๋ยวไปดูใน day กัน แปลว่าจริงๆแล้ว แท่ง week เนี่ยเป็นแท่งกลับตัวอยู่นะ แล้วก็สัปดาห์นี้ที่เริ่มต้นมาเนี่ยยังเป็น inside bar ของสัปดาห์ที่แล้ว ยังตัดสินอะไรไม่ได้นะครับ ใน day เนี่ย เขาลังเลนะครับเมื่อวันศุกร์ ตอนที่วันศุกร์เราให้กรอบไว้นะครับว่า แท่งที่ confirm เนี่ยคือแท่ง mother bar แท่งนี้เนาะ แท่งนี้เนาะเราตีไว้เป็น mother bar ใช่ไหม การที่เขาจะ break out โดยการ confirm ปิดเนี่ยก็มีโอกาสที่ rebound เพื่อจะลงต่อ ประเด็นก็คือเขาลงได้ไม่เต็มที่นะครับ แท่งแดงที่ปิด close มาเนี่ยเขาลงไปแท่งเดียวเขาถึงเลยเนาะคือแนวรับถัดไปคือตรงนี้มันเป็น demand ของ day ที่รับไปอยู่นานแล้วนะครับ ปรากฏว่าไม่ผ่านเนาะ ไม่ผ่าน วันศุกร์ก็มาปิดแท่งเป็น inside bar อีก แปลว่าเกิดอาการลังเลเนาะไม่แน่ใจว่าจริงๆ break out แล้วจะลงต่อดี หรือว่าติด demand แล้วจะกลับตัวขึ้นดี วันศุกร์นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นอิทธิพลของนโยบายคุณทรัมป์นั่นแหละ แกไม่เลิก แกก็จะมีนโยบายใหม่ๆขึ้นมาอีก คราวนี้ก็เอาเรื่องภาษีภาพยนตร์เนาะขึ้นมา แล้วก็เรื่องการเจรจากับจีนก็ดูยังไม่ถึงไหนเนาะดูมีความคืบหน้านะ แต่ว่า ดูยังไม่สำเร็จจริง ๆ นะครับ อันนี้มาดูการในแท่งเทคนิคเนี่ยก็จะบอกว่ามีโอกาสที่จริงคือมีโอกาสคือเขาบอกว่าลังเลเมื่อวันศุกร์วันนี้เนี่ยน่าจะเป็นอิทธิพลคุณทรัมป์ที่ว่าเนี่ยก็ดีดขึ้นมาเลยนะครับตั้งแต่เช้าแปลว่า ในภาพ ของการลงเนี่ยที่จริงยังไม่ได้เสียทรงนะครับ ยังมันลงมาเป็นแบบนี้เนาะ ทำ low ทำ high ใช่ไหมแล้วก็ทำหลุด low มา เพราะฉะนั้นเนี่ยการ rebound ขึ้นมาตรงนี้ถ้ายังไม่พ้น high จริงๆต้องเป็น high นี้เนาะ3386 ก็แปลว่าจริงๆก็ยังไม่ได้จบรอบนะครับ อันนี้คืออาจจะเป็นแค่ rebound ได้นะ ต้องระวังด้วย ทีนี้เดี๋ยวเรามาหากันว่าไอ้แนวต้านด้านบนมีตรงไหนบ้างนะครับ รับก็คือ low เดิมเนาะใน day ก็คือรับ low เดิม แล้วก็ หลุด low ลงมาเนี่ยจะเป็น swing high เก่านะครับ อันนี้เนาะแปลว่าเราสามารถ ใส่แนวรับไว้ให้ก่อนเลยก็คือรับที่ demand เดิม ตอนเนี้ย ชุดนี้อาจจะถูกส่ง flow ขึ้นมาใหม่ที่เป็นก้อนนี้เนาะซึ่งเรายังไม่รู้ว่ามันจะเป็น demand หรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยใน time frame เล็กน่าจะเป็น demand แล้ว อันนี้เนาะอาจจะถูก flow ส่งขึ้นมาด้านบน ก็อาจจะรับที่นี่ก็ได้นะ 40 หรือผมตีตรงกลางให้เนาะก็ประมาณ 23 20 20อะเนาะ อันนี้คือรับที่ 1 รับที่ 2 คือแถวเดิมนะครับที่เราหาไว้ก่อนหน้านี้เนาะประมาณนี้ 50%ไอ้61.8%นะครับซึ่ง swing high เดิมด้วย ส่วนแนวต้านด้านบน ตรงนี้เนี่ยณราคาปัจจุบันเลยนะครับ เป็น supply ของ Daily ที่ถูกสร้างไว้ก่อนจะทิ้งลงไป อันนี้นะ เออเราก็ตีตรงกลาง Daily ก็ได้แต่ว่ามันไกลใช่ไหมผมก็เลยไปหาในโครงสร้างย่อยในระดับชั่วโมงก่อนว่ามันมีเป้าขึ้นที่ไหนบ้างนะครับอันนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูในชั่วโมงกันนะครับ เอาภาพใหญ่เป็นแบบนี้ก่อนเนาะ เป็นแบบนี้ก่อน อันนี้มันทำไมไปอยู่ข้างหลังล่ะ อ่ะอันนี้ภาพใหญ่คือเท่านี้ ไปดูภาพย่อยในระดับชั่วโมง ภาพใน day เมื่อกี้เราบอกว่ายังไม่ได้กลับ เป็นขาขึ้นเต็มตัวใช่ไหมอาจจะเป็นแค่ rebound ในกรอบได้ แต่ว่าในชั่วโมงเนี่ยมันเปลี่ยนทิศแล้วนะครับ ชั่วโมงก็เปลี่ยนทิศเป็นฝั่งขึ้นเรียบร้อย ก็จะมี change of character เมื่อวันศุกร์เนาะ แล้วก็ขึ้นมาได้ทำ high แล้วก็มี hidden die เนาะก็ทิ้งลงไปอีกรอบหนึ่ง แต่ว่ารอบนี้ที่ลงไปเนี่ยลงไปทำ low ไม่ได้นะครับ ก็เท่ากับแสดงการยก low ให้เราเห็นใช่ไหม เช้าวันนี้มาก็มีแรงซื้อขึ้นมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับน่ะเปิดตลาดเลย โป้งขึ้นไป ก็ทำ change ทำ BOS อีกรอบหนึ่งก็เป็นการ confirm ว่า1 CHoCH 1 BOS ก็อยากจะกลับขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็ยาวเลยเนาะย่อมานิดเดียวติดที่ Fair Value Gap แล้วก็ขึ้นยาวเลย ทีนี้เรามาหากันว่าด้านบนมีต้านที่ไหน ผมใช้ Fibo ง่ายๆนะครับ ตัว 10 base extension เนาะก็ตี high low อันนี้มันไม่เป๊ะเนาะผมให้แม่เหล็กดูดนิดนึง อ่ะ ก็จะมี Fibo Confluence อยู่ด้านบนประมาณ 3,330 ตรงนี้เนาะ แล้วก็ตีสวิงเล็กอีกชุดหนึ่งก็ได้นะครับ ชุดหนึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็น 3 ย่อยนะครับ หรือไม่ก็ 4 เนาะ เพราะฉะนั้นตีไว้ก่อน ตีไว้เป็นแบบ impulse ไว้ก่อน ก็มีเป้า confluence กันอยู่แถวด้านบนนะครับ 3,334 ถึง 3,340 อ่ะเนาะ โดยประมาณนะ 34 เนาะ ตรงนี้นะครับเป็น confluence เพราะฉะนั้นเราใช้ตรงนี้เป็นแนวต้านที่ 1 เลยก็ได้เนาะ ถ้าหลุดจากแนวนี้ขึ้นไปนะ ตรงนี้เป็นกรอบ demand ด้านล่างใช่ไหม ถ้าหลุดขึ้นไปก็ 33 37โดยประมาณนะFibo ประมาณนี้นะ แล้วก็ จากการ retracement ของแนวด้านบนเนี่ย เราตีไว้ตั้งแต่ time frame day ละกี้ไม่รู้ให้ดูป่ะอันนี้ไง ลงมาแล้วก็เด้งเท่าไหร่ใช่ไหม ปัจจุบันเนี่ยเด้งอยู่ที่ 38.2%พอดีนะครับ พอดีเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหลุดจาก 32 38.2%ขึ้นไปก็คือ 50 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวต้านด้านบนอ่ะใกล้ๆก็คือ 3337 ถัดไปอันนึงคือ 3352 ก็คือเหตุผลก็คือนี่เนาะ 50% retest 38.2%แล้วก็ตรงกลาง 38 เนี่ยเป็น Fibo Confluence นะครับ แนวต้านก็ประมาณนี้ถามว่าชั่วโมงเล่นไงก็น่าจะต้องย่อ buy อยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่เกิดอาการเสียทรงเนาะสังเกตง่ายๆก็คือเรายัง mark high ไม่ได้เลยเนาะทุกๆแท่งยังคงทำ high สูงกว่า high เดิม เรื่อยๆนะครับระดับชั่วโมง ก็แต่ต้องระวังแล้วนะเพราะเขาเริ่มมีอาการแล้วเพราะว่า แท่งใหญ่ใช่ไหมแท่งใหญ่ขึ้นแล้วก็เริ่มออกแท่งเล็กละแล้วก็มี doji ด้วย เพราะฉะนั้นไอ้ขึ้นรอบนี้ถ้าขึ้นต่อไม่ไหวกลับมาปิดเข็มนะ เราจะมองมันเป็น liquidity นะครับ แต่ตรงเนี้ยถ้าขึ้นไปปิดเขียวเต็มแท่งก็ confirm ขึ้นต่อได้นะ เพราะฉะนั้นถามว่าเล่นยังไง ผมว่าก็ยังคงต้องย่อ buy เนาะอาจจะต้องไปดูใน time frame เล็กๆ เช่นไปดู 5 นาที 15 นาทีดู ว่าเป็นยังไงเนาะ ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าจะเสียทรงเหรอต้องเห็น แท่งเทียนกลับตัวในชั่วโมงก่อนนะครับ แต่ตามนี้ก็คือยังหลับหูหลับตา buy เลยไม่ได้นะ ก็ต้องลด position นะครับ เพราะว่า buy ตรงเนี้ยมันจะเป็นโซนแพงเนาะ มันย่อได้เยอะนะครับ หลุดลงมาตรงนี้เนี่ยย่อได้เยอะ เพราะอย่าลืมว่าติดที่ supply ของ daily แหละนะใกล้ๆเนี่ย เนาะก็ประมาณนี้ให้วางแผนเอา ถ้าอยากเล่น follow trend ก็คือหาจังหวะย่อใน 5 นาที เข้า 15 นาทีเข้านะครับ แต่ว่าถ้าใครจะเล่น reversal เนาะโซนด้านบน 3338 เนี่ยน่าสนใจก็ไปดูว่ามี pattern กลับตัวไหมถ้ามีกลับตัวไปเล่น reversal ด้านบน นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ เจอกันในไลฟ์ตอน2ทุ่มต่อได้นะ โอเคครับ สวัสดีครับ